สวัสดีครับเพื่อนๆฮะกลับมาอีกแล้วนะครับผมมะยูสคาร์นะฮะวันนี้นะฮะผมมีรถ สะสมคลาสสิกมาแนะนำอีกหนึ่งคันนะฮะก็คือเจ้าตัวนะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับก็คือตัว อี สามสองศูนย์ นะครับ Avantgarde นะตัว Estate นะฮะห้าประตูเป็นตัวแวนปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะคันนี้โหสภาพนางฟ้ามากนะฮะแล้วก็เป็นตัว rare item ด้วยนะครับผมบอกได้เลยว่าพี่ๆคนไหนที่กำลังหานะครับ รถนะฮะสะสมรุ่นนี้อยู่นะฮะนะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะฮะคันนี้สวยมากนะครับเป็นสลูปเป็นตัวแวนนะแล้วก็ไมล์เก้าหมื่นกว่าโลเป็นรถ มือเดียวด้วยนะครับเจ้าของเก่าดูแลได้ดีมากนะครับก็ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะฮะในส่วนตัวราคานะครับเปิดขายเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับนะขายสดอย่างเดียวนะครับอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก่อนที่เราจะไปชมนะครับรบกวนพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องผมให้หน่อยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันตามมาครับผม อ่ะนะครับพี่ๆเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในส่วนของตัว ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง คันนี้นะฮะว่าเป็นยังไงนะครับตัวนี้นะฮะจะเป็นตัวเครื่องนะครับ สามพันสองร้อย นะครับผมก็ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบทรงกลมๆแบบนี้นะฮะนี่เลยนะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังหน้าสวยๆนะฮะสภาพแบบนางฟ้ามากเลยนะครับ นะสวยๆเลยนะฮะตัวนี้นะครับเป็นตัว Avantgarde นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับผม นะเป็นตัวแวนนะครับสีเสือต่างๆบางๆเลยนะครับ ในส่วนตัวล้อยางนะยางจะเป็นยางมิชลินนะฮะแพมันซีโฟนะครับผม ยางปี สองพันสิบเก้า นะครับล้อแม็กนะฮะลายเดิม จากโรงงานเลยนะฮะสวยๆนะครับ นี่นะครับเป็นตัว Avantgarde นะครับนะ กระจกก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับภาษีพรบนะครับ นะหมดปีปีหน้าเลยนะครับนะนี่นะครับแล้วก็ตัวนี้มีสลูปมี roof rack นะครับสำหรับใครที่แบบแนวสะสมนะฮะชอบนะรุ่นนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าในตลาดนะก่อนที่ผมจะรีวิวเนี่ยไปหาข้อมูลนะครับ ไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยนะฮะในตลาดนะครับผม กุญแจนะครับ เอเบ้าเปิดจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็จะมีสีโครเมียมติดมานะครับ นะ ภายในก็จะได้เป็นตัวบุนะครับนุ่มๆแบบนี้นะครับแล้วก็ลายไม้นะครับมี memory set เบาะนะครับมาให้สามชุดนะฮะทั้งซ้ายขวาเลยนะครับ รายละเอียดตัวรถค่อนข้างสวยเลยแหละนะฮะเพื่อนๆนะฮะค่อนข้างสวยเลยนะครับ นี่น็อตเนิร์ดต่างๆนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับนะเจ้าของเก่าเป็นผู้หญิงนะครับตัวหัวนงหัวน็อตนะครับ นะรายละเอียดภายในเนี่ยคือแบบ แทบไม่มีที่ตินะรถปีสิบเอ็ดนะฮะแล้วก็คันนี้ไมล์เพียง เก้าหมื่น กว่าโลนะครับ ไมล์ไม่ถึงแสนด้วยนะครับดูตัวรถ นะปรับเปลี่ยนมาเป็นจอนะฮะเขาเปลี่ยนเป็นจอ Android มาให้แล้วนะครับติดกล้องถอยหลังนะครับ นี่ระบบต่างๆใช้งานขับดีเลยแหละช่วงลงช่วงล่างแอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นช่วงลงช่วงล่างสวยๆเลยนะครับ นะมีสลูปนะฮะที่ อันนี้ที่บังแดดนะครับผม นะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขาจะติดม่านมาให้นะครับเพื่อนๆด้านหลังจะติดม่านมาให้นะฮะมีม่านมาให้นะครับ นะหรูเลยแหละสวยเลยนะครับเป็นแวนนะค่อนข้างแบบไม่ค่อยได้เห็นนะฮะในท้องถนน นะผมไม่ค่อยได้เห็นเลยนะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ขายด้วยรุ่นนี้นะครับก็นะรายละเอียดผมรีวิวไปก็นะครับตรงไหนผิดพลาดต้องนะขออภัยด้วยนะครับนะพี่ๆที่ดูคลิปแล้วนะครับก็สามารถ นะแนะนำมาได้นะฮะในช่องคอมเมนต์นะครับผม นะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันนะครับพี่ผมว่าคุ้มนะครับ นะเอาไปทำราคาได้เลยนะครับ นี่เลยนะฮะ สวยๆนะครับนี่ต่างๆนะครับเป็นตัวแวนนะห้าประตู ดีไซน์ทรงสวยเคยแบบ เอาไปแต่งใส่แบบล้อ บี บี เอส นะฮะ ใส่ชุดแต่งบาร์บัสอะไรต่างๆดูสวยเลยแหละนะฮะตัวนี้ นะรถก็จะเป็นป้ายทะเบียนเชียงใหม่นะครับ นะด้านหลังคือกว้างเลยนะฮะ นี่นะฮะตัวน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลยนะฮะ แล้วก็มีตัวนะที่บังของด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆอยู่ครบเลยนะฮะอุปกรณ์ต่างๆอยู่ครบเลย รถสวยมากสวยมากเลยนะฮะผมบอกเลยว่าใครที่แบบ หารุ่นนี้นะฮะหารุ่นนี้อยู่นะครับมาเห็นคลิปนี้นะฮะถ้าชอบยังไงก็สามารถติดต่อมาได้นะฮะประตูด้านหลังของเขาจะเป็นประตูแบบดูดนะครับระบบดูดนะ เนี่ยนะฮะ เป็นระบบดูดนะครับติดกล้องถอยหลังมาให้เรียบสวยสีเสือต่างๆนะครับเดิมๆนะฮะ เนี่ยผมรถเพิ่งเข้ามานะฮะเดี๋ยวไปล้างนะครับขัดสีตั้งขายได้เลยนะครับ นี่นะฮะในส่วนตัวรถค่อนข้างสวยเลยแหละนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นะมาคุยมาดูรถมาลองขับมาต่อรองราคาหน้างานได้เลยนะครับ ในส่วนตัวนี่นะครับ เรือนไมล์นะฮะเลขไมล์เก้าหมื่น เนี่ยสตาร์ทชิคเดียวนะครับ เก้าหมื่นนะครับแล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้ นะครับติดกล้องถอยหลังมาให้ชัดเจนเลยนะครับ นะก็ ดู YouTube YouTube ได้หมดเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ตรงนี้นะครับนะ สวยๆนะครับ ถ้าไม่มีที่ติเลยนะสลูปนะฮะสลูป ใช้ได้ปกตินะครับ นี่นะฮะสลูปใช้ได้ปกตินะฮะ กระจกตัดแสงนะครับที่บังแดดนะครับ อันนี้จะหลุดไปนะครับผม นี่หลุดไปฝั่งนี้นะครับ อ่าหลุดหลุดทั้งสองข้างเลยนะฮะพี่นะครับแจ้งแจ้งพี่ไว้ก่อนนะครับ อ่านะฮะ ไฟนะครับไฟติดปกตินะครับ นี่นะครับด้านหลังสวยๆ อ่ะเดี๋ยวไปดูนะครับห้องเครื่องกันนะครับ ดูห้องเครื่องกันนะฮะพี่ๆว่าเป็นยังไงนะครับ นะห้า เจ็ดห้านะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นนะครับห้าพัน เวลาจะเปิดนะฮะดึงตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงขึ้น ดึงขึ้นได้เลยครับนี่ตัวเครื่องนะครับ นะเบลเลอร์แบบนี้เลยนะครับห้องเครื่องเงียบนะครับ เงียบสนิทเลยนะครับ อ่ะตัวด้านข้างนะครับสวยๆนะครับไม่มีขยับเลย นะละเอียดห้องเครื่องนะครับ เลขโค้ดต่างๆอยู่ครบ นะฮะก็ฝากด้วยละกันนะครับพี่ๆถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับนะโลโก้สวยๆเลยนะครับ นะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ Mercedes-Benz อี สามสองศูนย์ นะครับ Avantgarde ตัวแวนนะครับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์ เก้าหมื่นเก้าพัน นะฮะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมาอิสคาก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ